แหม ซอมบี้ what S T R I K E G ห้าจุด C O M Play the game เราก็ต้องหนีก่อน เฮ้ย นี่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 ที่หลบซ่อนของกู ฮ่า นี่มันต้องเกิดเป็น มันต้องเป็นสไนครับแป้ง อะไรอะไรมาทำไม เราต้องยิงครับอืมไม่ อืมมาทำไม มาทำไม มาทำไมมาทำไม แขกที่ไม่ได้รับเชิญ มาทำไม อ้าว หมดลูกกระสุนอีกไอ้ห่าเอ้ย อืมอืม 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 อืม โอ้เอ๊ะ เอ็กช็อตไม่ตัวอิสระเลย อะไร อะไรอะไรเองตัวนี้ ฮะ แป๊บแป๊บหนึ่งนะ มันกำลังจะได้แล้วจะได้แล้วอ้าวโอ้โหยโอ้ยโอ้ย อ้าวหมดลูกกระสุนอีกเดี๋ยวเอาโลคงใส่แม่งเลย เออเออ ได้ยินปืนใช่ไหม โอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮ้อ มันอยู่ไม่ได้มันต้องเอาโล มันไม่ใช่ เออ เฮ้ย โอ้โห โอ้ภาคนี้มันสมจริงกด F เปิดไฟ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยเฮ้ยอุ้ย เฮ้ยตกใจหมด เด็ด ยิงแม่งมั่วๆยิงไม่โดน อ่าลูกซอง โอ้ย เฮ้ยเอ้ย มาทำไมมาทำไม โดนมัน เฮ้ยเฮ้ย สมมีขวัญได้สมมีขวัญได้มันก็ต้องเจออย่างนี้นี่ครับ มาสุกว่าเออไอ้เหี้ย เหี้ยเอ้ย โอ้ย เอาลูกเอาลูกโค้งไปใส่ตัวเองไอ้ มันจะยิงใส่ตัวไอ้ อย่าเพิ่ง โอ้โอ้ ผมก็ต้องเจออย่างนี้นะครับ สุกว่าอันไกลโคน อ้าวเฮ้ย เราเขาหายไปไหน เออเหลือสองอันสุดท้าย มา อ่า เราต้องโรยมันเยอะๆเราก็ต้องรอดมันเยอะๆอ้าว อ้าว เฮ้ย พี่พี่ เองรู้ไหมเมื่อกี้เราโอ้ย เมื่อกี้ซอมบี้ตายเอง เอาสงสัยจริงๆ สงสัยแดดร้อน สงสัยแดดมันร้อน แดดมันร้อนยังไม่ได้ทำอะไรเลย คิดว่าจะพกปืนพกไปซะหน่อย อือหือ Headshot เฮ้ยเอ้ย มาเยอะๆดิครับ มาเยอะๆสิครับ ไอเฮียเนี่ยก็ อ้าวยังไม่หยุดอ้าวนอนจะเลยกล้าเข้าไป อ้าว โชคดีเฉย โชคดีเฉยโชคดีเฉย โชคดีเฉยๆนะ หลับคาที่ โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้ยโอ้ยมาเกิดตรงนี้เลยเหรอพี่พี่มาเกิดตรงนี้เลยเหรอเอ้า จะไปแล้ว โอ้โห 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 อ๋อ ตูมอ้าวไม่โดนอีกอ้าวไม่โดนอีก เออเละเป็นโจ๊ก เย้ย โอ้โหมึงมาเป็นขโยง โอ้ยเย้ยเย้ย โจ้ ไอ้เหี้ย โอ้ย อืมอืม